สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและวันนี้อยู่ผมกับนายเนม GNgamer และผองเพื่อนกับ Minecraft GNgamer Survivor Game ในซีซั่นที่ 3 นะครับ ใน EP ที่ 17 กันแล้วนะครับ โอเคมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ และก็มืดเรียบร้อยแล้วนะครับผม และใช่ปะลงเหมืองต่อ <laughs> มีอยู่แค่เนี้ย
ผมไปหาแกะหาของแกะก่อน
จะทำเตียงเหรอ
อืม
เฮ้ยแต่มันมีเหมืองอยู่ที่นึงเว้ยเฮียตอนปิดกล้องเมื่อกี้
หลังเขานู่นนะ
เออแต่มันเป็นเหมืองลึกต้องหยอดน้ำลงไป
อ๋อเหว
หยอด
เอ้ย
เออเป็นเหวเป็นเหว
น้ำลงไปเลย
หน้าผา หน้าผาหน้าผา
สีเหว
<laughs> เสียวเสียว
สีเขียวเอ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียว
อูเสียว
เสียวเลยเฮีย
<laughs>
หาหินหาไม้อย่างเดียวไอ้เฮียเช้าแล้วบอกนะ
ทันแล้ว
ฮะเหรอ
<laughs> กูเล่นกูเล่นโอ้ creeper ไม่
ไอเดียวเคสดาว
เฮ้ยถ้าเกิดหิวข้าวเนี่ยมันจะอยู่ที่1 HP บอกว่าวะหรือว่ามันแบบจะเอาหมดเลย
ครึ่งมั้ง
รอมันจะหยุดอยู่ใช่ไหม โอเคเพราะตอนนี้กู
ใช่ครึ่งแล้วหยุด
หยุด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 
หิวข้าว โอเค
มันเป็น normal mode
เฮ้ยเสียงที่อะไรวะอ๋อแกะกินข้าวไอ้สัส
ถ้าเกิดเป็น hardcore นี่ก็คือมันจะไอ้นี่เลยใช่ไหม
ตายเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าคอครึ่งดวงมั้ง
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงลาวาว่ะ
ก็ขุดไปดิ
ตุ่
<laughs> ระวัง
ลาวาอยู่
มแตบแตบ
ระวัง
ข้างๆบ้านผมนะ
แตบแตบ
ลาวาอยู่ข้างบ้านผม
ของตกได้เหี้ยเล่นเซิร์ฟสดได้แต่เล่นงี้มันดีว่ะชอบเอางี้แหละ
ลาวาอยู่ข้างบนนะบ่อข้างล่างบ้านผมนะ
เฮ้ยเล่นคนเนี่ยสี่คนใช่ไหม
เดี๋ยวมีไอ้ติ๊ก <laughs> ไอ้คนหนึ่ง
<laughs> แล้วเผื่อพี่บุญด้วย
ฮัลโหล
พี่บุญคงไม่มาแล้วมั้ง
ไอ้ตังมันไม่ค่อยมาหรอกมันสอบมหาลัยช่วงนี้
อ่าฮะ
ทำยัง
มันติวหนักติวหนัก
พี่บุญ พี่บุญเขาไม่มาหรอก
ผ่านไหมครับครับ
มันติวหนัก เดี๋ยวพี่ได้ยินเสียงระวางจริงเนี่ย
แถวบ้านผมเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ใช่เหรอไม่มัน
ใช่
ข้างล่างนี่คือโอ้โหลึกมากเลยที่กูอยู่ตอนเนี้ยอยู่ในเหมืองอะ
เนี่ยมันเป็นบ่ออยู่เนี่ยตรงบ้านผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไม่มันสูงกดมันต่างกันพี่พี่ล่างในเหมืองไง
กูอยู่ในเหมืองไงเหมืองข้างล่างเลยนะ
อ๋อ กลัวแบบขุดแล้วไปแกะแกะหัวแตกได้
เฮ้ยกูเดี๋ยวมันรั่วในหัวกู เหี้ย
Holy shit
โอ
My
้
กิ้ง
ย
User joined your channel.
เห็นแล้ว
ใครอีกวะ
ลูกชิ้นเออไม่ใช่
ท้อ เฮ้ยปลอดภัยอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องสร้าง
เออไอ
TS แยกถ่ายจริงๆแล้ววะรู้สึกคนจะเข้ามาอ้าวมาถึง redstone ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ยังไม่เจอเหมืองเหี้ยอะไรเลยเจอ redstone แล้วไอ้สัตว์
ดูน่าจะลึกมาก
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงครับ
เฮ้ยผม
คุณ
ทำนี่ให้ผมทำที่ ขุด
ขุดไปเลยขี้เกียจเก็บ
เหล็กให้ เนี่ยเขาเผาก่อนเลย
<laughs> จัดไป โอ้แสดงว่าตรงนี้ไม่มีเหมืองเลยไอ้เหี้ยอับปีว่ะ
<laughs>
<laughs> จริงๆใช่ป่ะถ้าเกิดจำซีซั่นหลังๆเนี่ยที่พี่แบบขุดไปแล้วมันจะเจอเหมืองเป็นจุดเป็นจุดใช่ไหม ไอ้คิดนี่ไม่มีเลยเอ้าโอ้
มีเลยอ๋อ
โอ้อ้าวมึงไม่ได้ตีกูเลยหิวข้าวหิวข้าว
เออ <laughs>
เฮ้ยเร็วๆอย่าเผาหมู เร็วเร็วเร็ว
หมูมากงหุ่นอุ่นอุ่นต้มเดินหนึ่ง
เนี่ยออกเลยออกเลยออกเลยก็ได้นะ
ไม่ต้องเผาเหล็กก่อนเผาอ้าว
อ่ะเผาเลย
หมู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 เออ
เร็วเร็วเข้าเปลือกไฟ ยืนรอเลย
มาแล้วแดกก่อนกูเสียงกินมันเปลี่ยนปะ
อ่าหา
ฮะ
ไม่รู้อะ
เออไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
น่าจะเปลี่ยนนะแบบ
<laughs> ทีมงาน
<laughs>
อ่ะไม่เนมไปเนม
เขาคงไม่ได้ว่างมานั่งพากขนาดนั้น
เนมหินไว้เนมหินไป
พอกินเสร็จก็มีเสียงเลยอะไรเงี้ย
เอ้ยเอา คุณเหล็กไปผมจะขึ้นบนข้างบน
เสียงประตูเนี่ยพากไงพี่อยากรู้
เอามา
ให้ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเก็บเตาเผาไว้ด้วย
เก็บตะวัน แก่ชิบหาย
<laughs> เล่นมุกไปสุดเลยนะ
ตันหมู
มีการร้องแล้วลืมเนื้อเพลงไอ้เหี้ย เก็บตะวันเนี่ย
ลืมจริงๆนะ ไม่ลืมจริงๆพี่ จำเนื้อไม่ได้
ไอ้เหี้ยพี่
เก่าแก มันเป็นเพลงรุ่นรุ่นนู่นอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะเออไม่ทันเลยเนี่ยโห
เออว่ะพี่ไม่เคยฟังไอ้เหี้ยมันเป็นเพลงเลยว่าอาบะเรนเจอร์บอกว่า
โอ้โห อาบาเลนเจอร์ไม่เก่าเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยชื่อโมงนี่รู้เลยคนอยู่ที่ไหนสัตว์
เฮ้ยถึง bedrock แล้ว
อาบะ
เนี่ยชั้นนี้เราก็จะขุดเดี๋ยวทำเป็นห้องแต่ตอนนี้
ทำ checkpoint แล้วไอ้เหี้ยของเยอะ
ขี้เกียจว่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูบ้านเช้ายังวะ
ปักป้ายด้วย private
ไปเพจได้หน่อย
พี่ทำกล่องข้างบนแล้วนะ
หินเหลือว่ะทำไอ้นี่ดิบันได
นึกว่าหินดีเหี้ย
หินบีมาทำอะไรดิ
เฮ้ยเราทำบันไดแค่บล็อกเดียวไหมบล็อกตรงกลางอ่ะแล้วข้างๆก็ปล่อยเป็นบล็อกธรรมดาเงี้ย เออเนาะประหยัด
นึกว่าหมาไอ้
ก็เนี่ยก็
บล็อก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 
ทำเนี่ยแค่
<laughs>
<laughs> เอาอะเอาอะ
บล็อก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  อินบล็อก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 
เนี่ยเราก็ทำบล็อกกลางแค่บล็อกเดียว
โอเคพี่
เอาไม้บอกเอาไม้บอก <laughs> ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบ
ไม่ครบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคเดี๋ยวพี่ขุด standby ไว้ก่อนแล้วกัน
อ๋อตันหมู
ไอ้เหี้ยสำลักน้ำสำลักน้ำไอ้สัตว์
เราว่างเมื่อไหร่ก็นะครับ
<laughs>
มึงไอ้เหี้ยเบล
กูเห็นแล้วเนี่ย
ผิดตั้งแต่บ๊อบแล้วมึงอะ
ไอ้สัส โอ้โหน้องครับใจเย็นครับน้อง
มึงเป็นฆาตกร
ไอเบลตายพร้อมบ๊อบเว้ยไอเบลตายหัวเราะไอบ๊อบตายร้องไห้
ไอ้สัส แบ่งแยกไอ้สัส
เท่าเทียมเท่าเทียม
เบลตาย
ไอ้เหี้ยขัดคอเลยสัตว์เอ้ย
บอกตายบ่ ไอ้สัส
โคตรรักน้องพี่เป็นคนรักน้องเว้ยเฮีย
แต่ละคำเลย
รักดองวงเล็บผู้หญิง
รักน้องวงเล็บแฟนคลับผู้หญิงนะครับทุกคนเลยครับจุ๊บทุยแต่
โอ้ตาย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 
โสดนะครับโสดอยากได้เบอร์แชทมาเลยแชทมาเลยนะ
โอ้ยเหี้ยเด็กแชทมาเต็มเลยเหี้ย
อย่าให้กูรู้นะว่าไอ้พวกที่อยู่ใน game นี่นะไอ้สัตว์สวัสดีค่ะพี่เนมสวัสดีค่ะแม่งแอฟเฟเป็นผู้ชายหา
MG ได้ MG ได้ MG ได้
MC ไลน์
เฮีย เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าว skeleton นี่หว่า
สวัสดีครับ
ฝันสลายเลยเหี้ย
เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
มันแซง ขอตัวอีกแล้ว
เออ สกรตัน
อ้าว
สเกตันตายห่า
ของกูอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น เออไหม้ไปหมดมึงอ่ะ เออนะ
โอ้ไม่ไปเลยจนลุกโชนเฟลไคเซอร์
นั่นแหละครับผู้ชม
ไอ้เหี้ยมีธนูปักอยู่กลางหัวกูเลยยิงแม่นที่หายเลย
โอ้
โอ้โอ้
อู้มาม่าอู้มาม่าปาโลโก
เขียวเขียวเอออยู่ตรงนั้นนะอยู่ส่วนมึงเราอยู่ส่วนกันนะครับ ต่างคนต่างอยู่
เราอยู่ส่วนกัน
โอ้โห มาเป็นลำเลยเฮีย ไอ้เต้ย
มาเป็นลำเลยนะ
กูหรือตามดวง
โอเค เช้าแล้วก็เคลียร์เดี๋ยวพี่ทำกล่องเก็บของก่อน
ถ้า ดังตึ้มนี่กูตายอะไรเนี่ยกูว่าไม่ผมตามข้างบนแล้วพี่ข้างบนอ่ะทำไปแล้ว
อะไรวะ อ้าวมีกล่องเก็บของแย่งบนเหรอมึงรู้
ข้างบนสุดอ่ะ โอ้โห creeper สองตัวในบันเดอร์นมยาตีกูไม่เอาไม่เอา
ไม่นี่มันกล่องมึงไม่ใช่เหรอ
ก็ลุงก็ได้
ไม่เอางก
เออทำแรกไป ไอ้สัส
โอ้โห
เฮ้ยบ้านไหนเนี่ยชิบหายเดินหลงไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห creeper สามตัวสัตว์เอ้ย
หวานน้ำปลาหวาน
พี่เนมไม่เนมซ้ายมือ
ฮะ
ไอ้เหี้ย
รอขอมอสอ
แม่งหัวเราะแบบเพิ่งพูดเหี้ยอะไรหัวเราะหมดอะ
พี่เดชใส่มือ
ดูดแล้ว
ไอ้สัส เคยตายเปล่าน้อง
ว่ามึงดูดมาเยอะใช่ไหมเนี่ยมึงอะ
กูสองรอบเนี่ย
กูต้องยอมตายแหละ
เก็บแม่งหมดเลยเดี๋ยวเคลียร์พี่เฮ้ยพี่ขอเหล็ก3อันดีทำถังอะ
ไอเบียร์พุทมาเนี่ยดู
ก็เผาประเด็นเนี่ยผมตั้งไว้ในกล่องนะ เปิดมาเลยพี่เปิดมา
เอาเลย
อืม
creeper มาพี่ creeper มาตุ่ม
เสียงมันจะไพเราะเหลือเกิน
แล้วกูเห็นคนเสียชีวิต ต้องให้ทำคลิปไหมเบล
ไม่ได้
ไม่เบลไม่
มาคิดมา
ย เหมือนไอ้บ๊อบไปเฮีย
ขอบใจ
ขอบใจ
ไม่มีใครอะไรมึงหรอกกูว่าอู้เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาไว้
จับไว้ โอเค โอเค
มาวาลีวะ
แล้วโอวายเป็นไงพี่
นี่เลยครับน้องเบลครับผม
ดีนะน้องเบล
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนไม่โดนไฟเผาไอ้สัตว์ creeper
เอาเดี๋ยวด่ากูไอ้เหี้ยเอ้ย
กูด่า creeper
ดูด่ากูไอ้เหี้ยเอ้ย
ชาร์จเอื้อโห ในพวกเราสู้ creeper ด้วย อะไรไม่รู้คิดไม่ออกแป๊บหนึ่ง กำลังตั้งใจตีอยู่ ได้ไป ถ้าเกิดติดเป็นรูปหัวใจแสดงว่าแบบติดขี้ใช่ปะ
เอารักชอบมัน
โอ้ย
ไม่นะจี
โอ้ย
นี่เลยครับน้องเบลครับผม
เบลหนักอะ
นี่เลยครับน้องเบล
คอมโบ
เดี๋ยวพี่ปลูกป่าคืนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยโอ้ยสันดวง
ไอ้เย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 ้
อุ้ยเย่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 
เคยดู Street Fighter
เย่เย่เย่
เย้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 
โดเกน
ได้
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยบนบ้านไอ้โก๊ตแม่งโล่งว่ะเฮ้ยมีต้นไม้เหลือเดี๋ยวพี่ไปตัดเดี๋ยวพี่ไปช่วยเคลียร์ให้กูอยากไม้ ไอ้เหี้ยเขาสร้างฐานแล้วเบลมึงเอาบ้านมึงอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอ
ฮะ
บ้านอยู่ตรงเมืองเหรอ
เปล่า
เปล่าหาเตียงแป๊บนึง
เปล่าหาเจงแป๊บนึง
เนาะ Minecraft มันมีความ original เป็นของมันอยู่แล้วเราไปลง plugin มันก็ไม่หนุก
นะ
กระต่ายอุ้ยโดดหนีเลี้ยงได้เปล่า
เองได้
ฆ่าแม่ง
โคตรอำมหิตไอ้เหี้ย ข่าวแม่งเฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้โอ้เสียงมันโดนแอทแทก
เฮ้ยต้นไม้ต้นเนี้ยเฮ้ยทำไมมันสูงจังวะโกด
ไม่รู้ต้นใหม่
ฮะ เฮ้ย
กูเตี้ย
generate มาใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 น่าจะถึง10 บล็อกเปล่าวะไอ้เหี้ยแม่งสูง10 เลยเหรอ
มันอาจจะไม่ได้สูงพี่อาจจะเตี้ยก็ได้ ต้นไม้ใหม่ไง generate มาใหม่
สุ่มงานสุ่มเกิด
เอาเหรอ เฮ้ยกูไม่ขุดตรงนี้ด้วยครับ ไม่ใช่บ้านเราครับไม่ใช่บ้านเรา
ปกติมันจะเป็นแค่ไอ้ต้นนั้นปะ
คิดซะว่าไม่ใช่บ้านเรา
ปกติมันเป็นแค่ต้นนั้นไงไอ้ต้นดำๆ
อ๋อ
อันนี้มันเหมือนทำใหม่มั้งหรือว่ากูไม่สังเกตมันหรอก
แต่พี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะอุ้ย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 เอาเหรอไอสัตว์เอาเหรอ
ทำบ้านไงดีวะกู
หินหินหินดำดีดำดิน
อ้าวไอ้เหี้ยจี้เฉยเลยวะ
คำมึงนี่แหละ คำมึงนี่แหละ
อยู่ดีๆก็คม
จี้เฉยเลยวะ
คำมึงนี่แหละทำใคร
มีดำดินเลยนะเว้ย
คำแรกคำแรกเฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ โอ้ไอ้สัส เฟลอะเฮียโอ้เฮียได้ละ
ใครเล่นอะไรวะ
ตี creeper อยู่ตี creeper อยู่
เหมือนแบบ โดดเรียนแล้วครูจับไม่ได้
ใช่เหรอ
เอาอยู่อะ
ไอ้เหี้ยมีแกะโป๊อยู่ตรงนี้ด้วยเคยตัดขนมาวะ
โอ้โห
เฮ้ยเบลขอขนแกะ3ดิ
ไม่ ได้พี่มีโซ่ 15 อัน
ทำเตียงทำเตียง พี่ไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้ยพี่เป็นคนดี
แป๊บนึง
ค่ายเบียว
ผม
ค่ายเบียวพี่เดี๋ยวของกระดอบ
<laughs> ใครเบล แล้วจะได้ขนแกะใช่ไหม
ใช่
ไอ้เบลดอกขนแกะด้วยเหรอวะ ขนรักแร้สีขาวเปล่าเฮีย
พันใหม่พันใหม่
User joined your channel.
อ้าวเข้ามากันหมด้เลย
โอ
ไอ้สัตว์ตาอะไรเฮียฐานะละ
ไม่เห็นตัดกูขึ้นจริงๆเลย กูบอกว่าถ่าย
หายละ
GNS อยู่ ไม่เป็นไรครับเสียงรบกวนเหล่านี้จะหมดไป
มุดไหม
เพียงให้คุณใช้ใบก้อน
<laughs> กูสาหลอกให้มึงเงียบไปเลยเฮียเงียบจริงด้วยไอ้สัส
ขึ้นมาทำไง
เฮ้ยไหนอะเบลอยู่ไหนอะ
หนึ่งผมตัดไม้ทำบ้านอยู่
หนึ่งจุ๋มตัด
จุ๊บตัดหมายทำบ้านอยู่
ทำเฮียกูผิดไอ้สัตว์ไม่ให้แม่งเลยไอ้เฮียงอน
ถึงจุ๋มตัด แกล้งน้องสนุกจริงเลยเว้ย เริ่มแม่งตรงเนี้ย หนึ่งบล็อก เอาบ้านเท่าไหร่ดีวะมึงชื่ออะไรวะ ทอมมี่
บ๊อบ
เออบ๊อบ
โอ้ ไอ้ต้นนั้น 12บล็อกพี่เนี่ย
ไอ้เหี้ย กูไม่เข้าใจว่าแกะ game นี่มันมองซ้ายหรือมองขวาวะ
ตาขี
เฮ้ยหรือว่ามันใช้ตาหรือว่าตามันขาววะ
มันมองสองข้างพี่
อ๋อ
เป็นการมองแบบ 180 องศา
มองแบบรอบทิศ มอง
โอ้ยแกะบ้านใครวะเฮีย บ้านกูเลยแหละ
หนึ่ง อ้าวเฮียกูสาเปิดมุกให้กูนึกว่ามันจะมีไก่นับต่อไอ้สัส ปกติกูพูดอย่างนี้แหละไม่มีคนนับต่อหรอเลย1 2 3 4 5 6เอามาเดี๋ยวมาดิ
ไม่ใช่ แดง
มึงรู้ไหมว่าบ๊อบจะหนาวแค่ไหน เอ้าแล้วไปขุดของกูออกไหมอ่ะ
ยืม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 ก่อนยืมก่อน
กูวางกาเป็นเสาบ้านไว้
นอนแล้ว
เดี๋ยวเริ่มทำบ้านแล้วเฮ้ยเสียงปิดกล่องใหม่ว่ะได้ยินปะ
ไม่เชี่ยไม้โอ้ ใช่แล้ว
ไม่
ดังออบ
อ๋อ อ๋อ
ออบ
ดูฟัง
ไหนไม่เล่นแล้ว
ฮะ
เอ้ยได้ยินไหมได้ยินปะ
ไม่เล่น
อะไรโกด
มาเลย
เออเสียงมันจะซอฟต์ขึ้นหน่อยใช่ไหม
จะพูดอะไร
เล่นแล้ว
ซับ
เฮ้ย
ไหน เล่นเซิร์ฟแยกไม่ใช่เหรอ
1 2 3 4 5 6
อ้าวไม่พี่เวทกูเล่นไง
6 7
1
8 9 10
2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมแม่มันจะมีไก่เว้ย
ปลาฉลามโอ้โห เฮ้ยนี่กูพูดเลยเหรอ
ฉลามขึ้นบก
แต่จะเล่นให้หน่อยเฮีย
เฮ้ยอ้าวกูนับไปกี่บล็อกแล้วตรงเนี้ย1
แย่
2 3 5 6 7 8 9 10เอา10 ด้วย10
แบบนะ
อ้าวงอนออกแล้วเฮีย
บ๊อบอย่าขวางดิ
งอน
ดุด้วย
เด็กกับม้าเด็กท้าเด็กต่อยคนแก่ให้กูเลย
เอาทางออกมาตรงนี้ดีกว่า
คืออะไรวะโกด
1 2 3
อ๋อ
ถึงบางอ้อแล้วพี่
มึงสิบ่ถามมึงงี้ยังถามกูเนาะ แหมเย็ด
อ๋อ
ไอชิบหาย
แหม เย็ดแหม
ไอชิบหาย
ลงไดดิงดอง
ไอชิบหอย
2 3 4 2 3 4
เวอร์ชันอะไรวะโกดอะไรก็ได้ใช่ไหม
1 2 4
อะไรก็ได้โตแล้ว
อืมนั่นแหละ
โตแต่ตัวไข่เล็ก
นั่นแหละฮะ เวอร์ชันที่มีปีกเวอร์ชันนั้นแหละ
บูม
1.5 นะ
Butterfly Effect
เออเรื่องของมึงเลย
สัตว์บ๊อบ มันไส้แม่งวะ
สัตว์เบล
โอเค เฮ้ยเสียงปิดกล่องใหม่ชอบมากเลยวะอ้อบ
เอามาฝาก
กูนึกว่าวาง TNT แม่งไอ้เสียงเหมือนกันเลยน่าจะเปลี่ยนเสียงวาง TNT ใหม่เนาะ ปะ
เป็นไงแยะ
เอ้า
เป็นไรอ่ะ
เมีย
เมีย
ไอ้ห่า
โคตรเหี้ย
เสียงดูขลังวะ เฮ้ยไอ้ skin ใหม่อะโอ้โหดูกันแล้วหำตังกันทั้ง
วางแบบได้ระเบิดมากเลย
พี่หญิงปิด game mode ไงวะ
ใช่ได้หรอ
แป๊บนึง
ปิด game mode
อ๋อต้อง OP ต้อง
อ่า
OP ก่อน
โอพี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวนะกูทำพลาดยังไงของกูเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> วางไว้แล้วลืมว่ะ อ๋อเนี่ย เฮ้ยทำไมเป็น3บล็อกวะ
เอ้ยก่อนหน้านี้ได้ยินอะไรตั้งๆพี่
ฮะ ลำตึงลำตึง
โอ้โห
จะดึงดึงโคถึง
โอเค ตรงนี้พี่จะทำเป็นนี่เว้ย มึงอย่าบอกว่าไม่มีใครถามนะกูเจ็บ
ใครพูดด้วย
เอออ๋อ
โอ้ ย
ป่วยพูดได้เอ้ยไม่ได้พูดได้
อ๋อ
โอ้พูดได้
คุยพูดได้
ไอ้เหี้ยมีปากด้วยวะ
เหยียดแม่เหยียดแม่
แย่เม็ดแย่เม็ด
แย่เม็ด แย่เบส จะกลายเป็นแย่เม็ดแล้วใช่ไหม
แย่เบส เดี๋ยวมีหินดำดีไหม
ฮะมีแต่
มีแต่หินระบำ
กูลงบ้านไงดีวะเนี่ย
ตรงนี้ทำไงดีวะ
แต่หอกระดิ่วอ่ะเอาป่ะ
อ๋อ
อ๋อด้วย
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เหมือนนี่นะ
อ๋อ
เฮ้ยบ้านใครอยู่ข้างบนนู้นน่ะ
ฟุ่ม regeneration
กรูน
อะไรของมึง
รีเรื่องยังรีเรื่อง
เฮ้ยผมไม่เคยเล่นเกม MOBA เลยพูดตรงก็เคยเล่นแหละแต่แบบนะ
ว่าจงไทยนี่มา
เปิดมาปุ๊บกูเดินไปตีป้อมแล้วกูก็ตายแล้วกูลบเกมอยู่แค่นั้นนะ
เซตสปาวใหม่นะตัวนั้นมันเฮี้ยมาเกิดไม่ได้เกิดเฮี้ยมาก
เฮ้ยไม่ได้ห้ามโกงดิโอ้โหแย่
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เอ้ยโถว้า
เว้ย
กูจะมาไหนมาเจ้าหลังแย่ละ
เหมือนเผ่าพันธุ์อะไรสักอย่าง
โจมาโจมา
เฉยชวะ ใช้สปาใหม่ดีกว่าเฮ้ย
เฉยชงนะ
จะดีเลย ตั้งแต่ World Edit EP แรกแล้วมึงอะ
อ้าว พี่ดึกแล้วแยกย้ายกันนอน
พวกพี่ก็มันเดินอะ
เฮ้ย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 จะกลางคืนว่ะ
ก็พี่กีเขาไม่ได้ปิดให้ผม
อ้าว
เอ้า
เฮีย
ไอ้เหี้ย กูว่าไม่ใช่อะไรเนี่ย
กู มึงก็ปล่อยให้มันเป็นกลางคืนเปล่าวะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้จิ๋หายอยู่ดีแม่งเซ็ตไอ้ที่ถามเฉยเลย
ใครเสียทามอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ใครอ่ะ
ทำเสียงหาเรื่องว่าใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่ารู้อ่ะโอ้
เออใครอ่ะใครเซ็นวะ
ไอ้แอ มึงแน่นอนเลยเงียบเงียบ
อะไร
หันหน้ามาดูกูเลยสัตว์
ไม่ก็คือเมื่อกี้
นั่นนั่นนั่นไอ้สัตว์เนี่ย
นอน
ไอ้คนแน่ๆเด็กกูแล้วสงสัยอะไรเฮียทำมึงเมา มึงเมา
ไม่กูไม่ได้พิมพ์
ไม่ได้พิมพ์ไงพี่แต่นอนแล้วมันก็เช้า
ไอ้เหี้ย
อ้าวนอนคนเดียวแล้วมันเช้าเลยเหรอ
นอนคนเดียวเช้าเหรอวะ
เย็ดแค่
เย็ดเค
บอกใหม่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อัปเดต
ลองใหม่
อีปิก
ใหม่แม่ง
ไหมล่ะเดี๋ยว
สัตว์
เจ๋ง
ลองใหม่ <laughs> คุณนอนให้ดูเลย
เดี๋ยวกูนอนให้ดูเลยเนี่ย
นอนให้ดูเหรอ
พระเจ้าคนนอน
อยากลองเด็กได้
ทำไมอ่ะ
จะโถมไอ้เลยจะทาเฮีย โวยกาก
เสร็จโฮม
เด็กดอกเฮียเอ้ย
เออสกายบอกมีคนคอมเมนต์เถียงเรื่องไอ้นั่นนะเนาะอะไรวะไอ
แบบมอนเตอร์ไม่เกิด
เออ slab monster ไม่เกิดกับอะไรนะ อะไรสักอย่างเนี่ยเออ
ใครเป็นอะไร
กับอะไรสักอย่างนี่แหละเหี้ย
กับอะไรสักอย่าง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยคืออะไรกูเฟลไอ้สัตว์
เหมือนเราเหมือนหมดแรงกับมึงอะ
ยายเบล
งอนไอ้เหี้ย
งอนเลยเหรอโหเรื่องนิดเดียวเองงุ้งงิงงุ้งงิงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสัตว์
งุกยิกงุกยิก
ตรงนี้เป็นเสาโอเค
หวย เสา
สวย
เสา
ใช่
เหา
พี่ยิ้มครับ
โอ้โห
ผ่านไป2 EP แล้วครับจะมาไหมครับ
ไม่ต้องมา
กลัวไม่มาแล้วอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตีดอทนี่ชาติหน้าแล้วนะมันจะมาแล้ว
เกมกำลังตึง
เออกำลังตึงลำตึงลำตึง
แครี่ไม่เกิด
ตีนเหมือนกาลี่
กาลี่
แครี่เล่น support ไอ้เหี้ย support เล่น jungle ชิบหาย
ซัพพอร์ตแต่อิมมอร์ทัล
แค่นี้ไม่จบ โคตรที่ สุดไง
เข่าสุดเลย
ไอ้สุดเล่นได้แล้วเว้ยต้องมา
เงียบเลยเฮีย
เว้นหนึ่งไม่ใช้สมาธิอยู่
วุ่นวือวุ่นวือ
เฮ้ย เหมือนจะกว้างทำไมบ้ามันแคบจังวะ ต้องขยายแล้วแหละ
1.9 ทำ dynamic light มันเร็วๆหน่อย
เอ้าแล้วบอกว่าจะไม่เล่นม็อบไอ้สัส <laughs> ไหน
ไม่ลงเองไง
อ๋อ อ๋อได้เพื่อนร้องไห้อะแล้วม็อบเนี่ย
ตรงนี้นี่เอาไงดีวะ ช่างแม่งเดี๋ยวคิด <laughs> ขยายสัก3บล็อก เผื่อวางบล็อกอีก ตรงนี้ก็เป็น
ทำไม
ทำไม เบต้าเกน
บีทาเก้นไง
บีทาเกน <laughs> เบต้าเกน
<laughs>
ข้างขวดมันเขียนว่านมพองมันเดย นั่นเลยครับน้องเบล
นมพ่อมันเลย
3 4 5
กูขับได้หาคอมาก
ขับแบบมีพลังมากไอ้เหี้ย
ชิบหาย แต่ละคน ขับมาคอใช่ไหม
เหมือนแบบมีอะไรติดอยู่ที่คอ
ลูกทุเรียน
โดนตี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 
ที่คอ
โดนตีเฮีย ขำดิเฮียเอาเฮีย
มันน่าจะเอาเสียงแบบตอนโดนตีเมื่อก่อนมา
อัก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 
นะครับ
อ้วอ้ว
อืม
อ้ว
อ้วอ้ว
อ้ ว
เท่ดี
พลั่วพลั่วพลั่ว
อ้าว
อ้าว ที่ตันหมูไอ้สัตว์
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งออกตันปู่ไอ้เหี้ย
ใครออกบีออกคาถาฟ้าไว้เฮีย
ตันปู่เสร็จมึงใบต่อด้วยนะ
ใครออกคาถาฟ้าแฮมเมอร์ไว้เฮีย หา
เอ้ย
เอา มีขา อารมณ์มาฝังใจซะ
แหลกเฮียแหลกปิงร้อย้
เอาเฮ ย
เออแหลกแหลก
ปิงร้อย ปิงร้อยปิงร้อย ไอ้สัตว์
เอายิบหายแล้ว
เอาพี่ยิมเอาพี่ยิมเอาชักข้อเสียเต็ม
อ๋อ
เอาเริ่มลื่นเปิดไอ้สัตว์ที่เริ่มลื่นเปิดไอ้เหี้ย
ยิบหาย
ชิบหายเอ้ย
ลุมตีได้คนพูดล้ออื่น <laughs> ลุมตีแม่ง สถานี จัดแม่งเลยเดี๋ยวของดับไปเซิร์ฟเวอร์นี้
drop ดิ เซิร์ฟปกติทุกอย่าง
ดับเด้ นอนเซิร์ฟเวอร์
มันไม่ปกติตัววีโวอีดิทเลย
ไม่หมด
ฮาโลที่เป็น game ป่าวะ
ไฮโลไฮโล
ไม่พี่
เป็น game นิดนึงเป็น game นิดนึง
อันนี้นะพี่
ที่โดนแบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอเขียวเฮ้ยจอเขียวเฮ้ย
ไม่ จอเขียวแล้วพี่ จอเขียวแล้วพี่
แบบดูมันโดนแบนบ่อยแล้วเฮียอยากเศร้าเลย
อ๋อ green screen นี่เองใช่พี่ก็อยากทำมาตั้งนานแล้วแหละ
จีสกรีนมีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางด้วย
ใช่เหรอวะ
อย่า เดี๋ยวจะไปจริงไอ้เหี้ย
เอา เอา เหี้ย
แต่ละคนไม่ขับ hardcore
เอ้าต้นไม้
เอาเฮ้ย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 
เอ้า
เอาเลื่อนเปิดไอ้เหี้ย
ค้าง
อ่ะอ่ะ
เลื่อนเปิดไอ้สัส
อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้ยเหี้ย
พี่ยิมเลื่อนเปิดโอเคมาละ
ไอ้ยิมมันบอกมันจะเปิดให้จิ๊กเดียวเออ
แล้วอีก ที่หนึ่งอ่ะ
เก็บไปโหลด
หนอ
หงอ
หนอ
ไม่อ๋อหรอวะมันต้องเป็นหงอ
แง่หงอ
แต่ละคนแม่งเล่น5 บาท 10 บาทก็เล่นในเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยมาสองบาทยังเล่นกันเลย
เล่นทุกอย่างอ่ะผมเป็นคนเก็บรายละเอียดดีเว้ย
ใช่เหรอ
ดีเกินไป
เห็นหาอะไรเล่นหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยวางผิดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเบล
นี่แน่สัตว์ด่าแม่งเลยผิดอะไรไม่รู้
ตันแบบไอ้เหี้ย ไอพี่นี่เกี่ยวทีเนี่ย
ฮะก็ครบแล้วไงแต่ยังไม่อยากปิดอะทำไมอะคิดถึงน้องๆอะ no จริงๆลืมไปสัตว์โอเคครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอในคลิปหน้าครับผม
City shining.